เขาว่ากันว่าปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ ผมเคยไม่เข้าใจความหมายประโยคนี้จนวันที่ชีวิตต้องยืนอยู่ท่ามกลางเสียงคนรอบข้างที่ต่างพยายามบอกผมว่า ควรทำอย่างไรควรเลือกอะไรควรเดินทางไหนแต่สุดท้ายเมื่อประตูบ้านปิดลงเหลือแค่ผมกับความจริงข้างในหัวใจผมถึงได้รู้ว่าไม่มีใครอยู่ในชีวิตเราแทนเราได้ เราต้องสร้างชีวิตในแบบที่เราจะอยู่กับมันทุกวัน ไม่ใช่แบบที่คนอื่นพอใจแต่เราอึดอัดเพราะเรือนหลังนี้คือชีวิตของเราไม่ใช่ของใคร เขายังบอกอีกว่าปลูกอู่ต้องตามใจผู้นอน ผมคิดแล้วก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นการใช้ชีวิตคู่หรือการอยู่ร่วมกับใครสักคน มันไม่ใช่แค่เราอยู่ได้แต่เขาต้องอยู่ได้ด้วย เราต้องสร้างที่พักใจที่เขารู้สึกปลอดภัย ต้องทำให้พื้นที่ระหว่างเรานุ่มพอให้อีกคนพักลงได้ เพราะเรือนคือชีวิตของเรา แต่รูคือหัวใจของคนที่เราเลือกจะดูแล และถ้าวันหนึ่งทั้งเรือนและอูมาลงตัวพอดี นั่นแหละความสุขที่แท้จริง